ครับ รับเงินแล้วเหรอ
ขอบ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 กระดูกด้วย
ชวนแบ่ง เฮ้ยชวนแบ่งชวนแบ่ง
ขอบกระด้งขอบกระด้ง
นะ
นั่งนั่ง
เดี๋ยวมึงกินเบียร์พอ
อันนี้เสือเสือ
มือใหม่
คนกินเสือมีแค่สองคน กินเสือ
มือใหม่กินเบียร์พอ
อันนี้ยำไส้ตัน
เอาตาของตาของตาอันนี้
เราเราเรา
เอาตานี่ของตานี่
เราไม่เป็น
เออ
พี่หมอก็กินตับเอา
อืม
ฟันไม่มีก็
อืมกินได้
เรือมา
มันนุ่มแล้ว
เรือมาแขวมา
อืม
มันนุ่มแล้ว
อะไรคนคนคนเขาว่าหนังหัวโต๊ะ
จ่าย
อะไร
มึงไงก็นั่งของโต๊ะยังไงจ่ายตังค์กันแล้ว
นี่ไงคนจ่ายตังค์ก็หนังหัว
มันก็เป็นคนจ่าย
ฉลองวันครบญาติ
โต๊ะไง
อ้าว
ฉลองปีใหม่
ฮะ
หน้าพี่โยไม่ค่อยชัดเลยมัน
หนุ่มไม่กินนะ
สะท้อนแสง
อ๋อไม่เป็นไร
โย โย
ครับ
เราลองกินเบียร์บ้าง
หนุ่ม
ตากับยาย
ไม่เอาแล้ว
ลองลองลองแบบ
เหรอ
เออ
เอาที่สะดวกนะ
อืมสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
เอาอืมเราว่าเอาเบียร์
เอาสักหน่อย
ปีใหม่แล้วเอาเบียร์
ไม่ไม่
เอาสัก
อ่ะ
ลำไส้
สักก๊อก
หน่อยนึงสักหน่อยนึง
ผมไม่ดีเลย
ไมตี้เอาสักหน่อย
ลำไส้ผมไม่ค่อยดี
เอาไม่ได้พี่
ไม่ไม่กินน้อยๆลองดูว่ามันมันจะมันจะปาก
เอาก็เดี้ยงเลย
เอาน้ำ
ยาว
เออเดี๋ยวผมเข้าเข้ากินเพราะว่าผมกลัว
น้ำก้อน น้ำก้อนอยู่ในนั้นน่ะ
นี่นี่กระติก
ขับถ่ายกลัวอะไรผมจะปวดท้องผมนะ
โยโย่